หลังเคารพธงชาติเสร็จ เด็กๆ จะเตรียมตัวกันแยกออกไปตามกลุ่ม โดยมีพี่ๆ และครูที่ศูนย์เด็กเล็กคอยจัดระเบียบให้เด็กๆ เพื่อเตรียมเข้าสู่ฐานกิจกรรม
ครับครูเตยฐานนี้มีชื่อว่าอะไรบ้างครับ
ฐานระบายสีหรรษาค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะจะเวียนกันทั้งหมดอยู่สี่ฐานนะคะ ซึ่งฐานเราเป็นฐานแรกนะคะ ก็เด็กๆก็จะมีการระบายสีนะคะ เราก็จะเตรียมเป็นอุปกรณ์การระบายสีสีเทียนค่ะ แล้วก็รูปแบบการระบายสีนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กค่ะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ไปในตัวด้วยค่ะค่ะ ก็เลยคิดกิจกรรมฐานนี้ค่ะ
ครับผมแล้วก็สำหรับระยะเวลาในการทำนี่
อ๋อเด็กๆนะคะก็จะมีเวลาในการทำกิจกรรมนะคะ เพราะว่าเด็กอนุบาลหนึ่งนะคะเขาก็จะมีเวลาที่สั้นนะคะ ถ้านานกว่านี้นะคะเขาก็จะไม่สนใจแล้วค่ะเขาเขาจะไม่มีสมาธิก็เลยจัดกิจกรรมแค่สิบห้านาทีค่ะ
แล้วเด็กจะได้อะไรจากฐานนี้ครับ
ก็ได้กล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ แล้วก็ได้ความคิดสร้างสรรค์ในตัวด้วยค่ะ ได้ระบายสีด้วยความเพลิดเพลินแล้วก็มีการเอ่อได้ด้านสังคมค่ะ เพราะว่าได้พูดคุยกับคุณครูแล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ มีการแบ่งปันสีเทียนกันด้วยค่ะค่ะ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากกลุ่มนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมกลุ่มนี้นี่ชื่อฐานว่าอะไรครับ
ชื่อฐานภาพพิมพ์มือนะครับ จะให้เด็กๆได้เอาสีมาทาที่มือ
ครับผม
แล้วก็เอามือเนี่ยไปวางบนกระดาษ โดยจะให้เด็กสลับสีในมือแต่ละข้างออกไปเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็ก แล้วก็การใช้สีครับ
กิจกรรมนี้ใช้เวลากี่นาทีครับ
กิจกรรมนี้ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ
แล้วเด็กได้องค์ความรู้อะไรจากกิจกรรมนี้ครับ
หนึ่งเลยหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการใช้สี การผสมสี การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานศิลปะ จากวัสดุที่อยู่รอบตัว แล้วก็มือของเราครับ
โอเคครับ พวกเราก็ขอขอบคุณความรู้ในครั้งนี้ครับ ผมครับ
สวัสดีครับครูสื่อวันนี้ครูสื่อทำฐานเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นฐานโยนตะกร้าครับ ฐานของเรานะครับจะพัฒนาเด็กนะครับให้มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือกับพัฒนาสมองนะครับ ว่าเด็กอยากจะได้อะไรนะครับ แล้วเด็กจะโยนตะกร้าไปไว้ตรงนั้นนะครับ
ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
จะใช้เวลาไม่นานมากนะครับ จะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีนะครับ ครับ
แล้วองค์ประกอบที่เด็กจะได้จากฐานนี้คืออะไรครับ องค์ความรู้
จะได้เรื่องของสีครับ เด็กจะได้รู้เรื่องของสีว่าจะมีสีอะไรบ้างนะครับ สีในชีวิตประจำวันของเรานะครับครับ
โอเคครับ ขอขอบคุณสำหรับความรู้จากฐานของครูสื่อนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับครูมิว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็มีคำถามนะครับวันนี้กลุ่มครูมิวทำกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ กลุ่มของครูมิ้วนะคะ เป็นฐานที่สี่ค่ะ คือนิทานพาเพลินค่ะ
แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำกิจกรรมเท่าไหร่ครับ
ระยะเวลาของฐานเรานะคะ จะอยู่ที่ สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าเด็กจะมีสมาธิจดจ่อกับการฟังไม่นานนักค่ะ เด็กอนุบาลเนาะค่ะ แล้วก็จะจัดการเวลาให้เหมาะสมกับเด็กอนุบาลค่ะ
องค์ความรู้ที่เด็กจะได้จากกิจกรรมนี้คืออะไรครับ
องค์ความรู้ที่เด็กจะได้นะคะ นิทานจะมีความสร้างสรรค์ เด็กก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ และจะมีทักษะการฟัง และก็มีทักษะกระบวนการคิดนะคะ เด็กก็จะได้ฝึกทักษะพัฒนาตัวเองขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ
แล้วก็กิจกรรมนี้ดำเนินการยังไงครับ
กิจกรรมนิทานของเรานี่นะคะ จะมีการเล่านิทานอยู่สองเรื่องค่ะ ก็คือเป็ดไม่ยอมอาบน้ำกับราชสีห์กับหนูค่ะ และเราก็จะมาเล่านิทานให้กับเด็กฟัง โดยเล่าโดยมีตุ๊กตามือค่ะ เพื่อให้เด็กเห็นภาพเนาะ เห็นภาพจริงว่าอ่าราชสีห์เป็นแบบไหน หนูเป็นแบบไหนค่ะ แล้วก็เราจะมอบหนังสือให้กับเด็กด้วยค่ะ จำนวนหนึ่งเลยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากกลุ่มนี้นะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อพี่ๆจัดกิจกรรมในแต่ละฐานครบแล้ว เด็กๆจะเตรียมตัวกันไปกินอาหารกลางวันในเวลาเที่ยงตรง
โบกมือหน่อยโบกมือกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูพรคะ หนูมีอะไรจะถามค่ะอ่าจากกิจกรรมที่จัดให้กับเด็กๆทั้งสี่ฐาน แล้วก็มาพัฒนาโรงเรียนบ้านศูนย์เด็กเล็กบ้านกาดฮาวค่ะ คุณครูพรรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ อ๋อคุณครูรู้สึกว่าดีใจค่ะที่ทางมหาลัยนะคะอ่าได้ให้น้องนักศึกษานะคะเข้ามาเรียนรู้อ่าเกี่ยวกับประสบการณ์จริงที่ที่ที่ในศูนย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าเด็กเด็กที่นี่นะคะอ่าอ่าตอนนี้เราเรามีเด็กอายุ มีสองชั้นเรียนนะคะเนาะมีชั้นเตรียมอนุบาลสองขวบกับสามขวบคืออยากให้พี่ๆเขานะคะมาให้ความรู้นะคะเนาะอ่าเผื่อน้องๆเขาจะได้อ่ามีได้พัฒนาการนะคะจะได้มีพัฒนาการที่เรียนรู้มากขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณครูพรนะคะ แล้วก็คุณครูพรอยากให้มาจัดกิจกรรมแบบนี้หรือว่าอยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อ่าอยากจะให้มาจัดกิจกรรมนะคะอยากให้น้องๆมา
ค่ะ
มาตลอดเลยอ่าได้ทุกเวลานะคะเนาะเพราะว่าอ่าทางทางศูนย์เราก็ก็อยากได้ความรู้จากน้องๆคือประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่อ่าเด็กๆควรที่จะได้รับรู้นะคะเนาะ
ค่ะ
อ่าให้น้องๆเขาเอาประสบการณ์ใหม่ๆมาสอนมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้นะคะเนาะ
ค่ะ
อยากให้มาทุกปีค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูพรมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะจากที่เราได้สัมภาษณ์มานะคะก็ได้รู้ว่าโรงเรียนศูนย์เด็กเล็กบ้านกาดฮาวนะคะมีความอบอุ่นนะคะแล้วก็อยู่ละแวกใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เขตสลวงนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะมาดูสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆกับรอบๆสลวงนะคะว่ามีความเป็นอย่างไรอยากให้เพื่อนๆลองมาดูโรงเรียนนะคะว่าน้องๆเขามีการจัดกิจกรรมยังไงมีการพัฒนาอย่างไรค่ะช่วยมาส่งเสริมในตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งสองสาม